สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต่อยศักดิ์ครับวันนี้ผมอยู่ที่วงเวียนหลังสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่ในการแข่งขันวงโยธวาทิตโลกนะครับชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้ เป็นการแข่งขันในรอบในเรื่องในรอบของ Marching Street นะครับที่นะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ทีมนะครับบรรยากาศข้างหลังนะครับตอนนี้คนเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนตามไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าใครมาตอนนี้ยังทันนะครับอยู่ที่นะครับจังหวัดศรีสะเกษที่หลังสถานีรถไฟครับบรรยากาศนี้เพิ่งจะเข้าสู่อันนี้เป็นโรงเรียนสกวครับเป็นทีมที่สามครับเป็นทีมที่สามในการที่จะเริ่มประกวดนะครับเอออ่าอันนี้ Marching Street Division สองของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยครับตอนนี้บรรยากาศกำลังจะแข่งขันครับอันนี้กำลัง set up นะครับกำลังโหลด
ศรีสะเกษวิทยาลัย
ตอนนี้กำลังโหลด
First
โหลดน้องๆที่กำลังแข่งขันเข้าไปอันนี้บรรยากาศก็คนคนเยอะครับเต็มหมดเลยครับอันนี้บรรยากาศคนเต็มหมดเลยครับก็ใครที่อยู่ทางบ้านก็เชิญชวนทุกคนนะครับเชิญชวนทุกคนมาที่ครับตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่าทีมครับเหลืออีกสิบกว่าทีมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศคนเต็มแล้วนะครับ
In the Division
ก็ถ้าใครมาที่ถนนเส้นขุขันธ์นะครับก็รบกวนก็อ้อมไปเส้นอื่นเพราะว่ารถเยอะมากๆครับก็สังไงก็ ขี่รถอ้อมเข้ามาจอดที่โรงเรียนนะครับวัดมหาพุทธารามก็ได้ครับอันนี้บรรยากาศเริ่มแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บ footage มาให้ดูนะครับก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศคนข้างๆนะครับ ข้างในก็ถ้าสื่อมวลชนก็จะเข้าไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
The performance of twenty twenty-two program, Haga, Thailand World Music Championships, proud to present ศรีสะเกษวิทยาลัย
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน คาดออกคาดออกกับถ่ายหนากล่องมันจะดังดีกว่า